หยกที่แพงที่สุดในโลกคือหยกอะไร ไปดูกันเลยครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ถามมาว่า ขอความรู้หน่อยครับ ว่าหยก Jadeite เฟยชุ่ยมันแตกต่างกว่าหยกอื่นยังไง ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าหยกในโลกมีสองชนิด มี Jadeite กับเนฟไฟต์นั่นเอง มาพูดถึงหยกเนฟไฟต์ก่อนหยกเนฟไฟต์จะเป็นผิวมันขุ่นๆซึ่งเวลาขุดค้นพบตามธรรมชาติแล้วจะเจอเป็นก้อนใหญ่ๆเลยครับใหญ่มากๆตามภาพที่คุณได้เห็นอยู่ตอนนี้ว่าเป็นวิธีการขุดของหยกเนฟไฟต์ ก้อนจะใหญ่แบบที่คุณเห็นอยู่นี้เลยครับ ซึ่งถ้าเป็นประเทศเรานะครับชิ้นงานเนฟไฟที่ขึ้นชื่อที่สุดจะเป็นพระพุทธมงคลธรรมศรีไทยอยู่ที่วัดธรรมมงคลที่กรุงเทพเรานั่นเองนะครับจะเป็นพระพุทธรูปหยกองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนี้เลยซึ่งหลวงพ่อวิริยังเป็นผู้นำหยกก้อนนี้มานั่นเองต่อมาคือหยก Jadeite หรือศัพท์ทางอัญมณีศาสตร์จะเรียกว่าเฟยชุ่ยนั่นเองให้จำไว้เลยนะครับว่า หยก Jadeite กับคำว่าเฟยชุ่ยคือหยกชนิดเดียวกันนั่นเอง ซึ่งจะได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักในยุคของซูสีไทเฮานั่นเองนะครับว่าเป็นหยกที่เนื้อดีที่สุดและสวยที่สุดในโลกนั่นเอง เพราะว่ามีหลากหลายสีเกิดจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีขาวสีดำสีฟ้าสีเหลืองมีหมดทุกเฉดสีเลยและยังมีความแข็งกว่าหยกเนฟไฟอีกนะครับหากชิ้นไหนยิ่งมีความใสมากเท่าไหร่ยิ่งมีมูลค่าสูงมากเท่านั้นและชิ้นไหนยิ่งมีสีสดชัดเจนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีมูลค่าสูงมากเช่นกันและตามธรรมชาตินะครับการขุดค้นพบก็จะเจอก้อนเล็กๆไม่ใหญ่เหมือนหยกเนฟไฟนั่นเองบางก้อนของหยก Jadeite ก้อนเป็นร้อยโล ผ่าออกมาเจอจุดสีเขียวเพียงจุดเล็กๆนะครับนำมาทำเป็นหัวแหวนนำมาทำเป็นกำไลข้อมือหยกนำไปประมูลนะครับบอกเลยว่าหลักหลายร้อยล้านบาทตามภาพที่คุณได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยแต่ละชิ้นบอกเลยว่าหลายร้อยล้านบาทแล้วยิ่งกำไลชิ้นนี้นะครับมูลค่าถึงห้าร้อยล้านบาทแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดที่คุณจะเจอสีสดๆและเนื้อใสๆเนี่ยมีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่าจะผ่ามาทุกก้อนและจะเจอกันทุกคนนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าหายากมากนี่แหละครับเลยเป็นเสน่ห์ของหยก Jadeite ที่ทำไมคนถึงต้องการเยอะและมูลค่าก็ต้องสูงตามตลาดตามความต้องการของคนทั้งโลกนั่นเอง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับไอ real jade อัญมณีไว้ใจเรา